เขาก็เลยไม่ได้ทำ ไม่ได้อยู่จ้าทำไมไม่อยู่ล่ะเที่ยงคืนเลยนะ เที่ยงคืนเลยนะ ไม่ไหวอ่ะหนูไม่ไหวแล้ว3 วันเองเดี๋ยวงานก็หมดแล้ว โอ้ยมาอยู่นำกัน เออบอยู่ดอก <laughs> ถ้าหนูอยู่หนูคงไม่แพ้ทุเรียนนะเนี่ย ทำไมหนูไม่อยู่กัน <coughs> ไอ้น้อยบอกว่า เอ้าไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ ป๊อกแป๊กอีหยังจ้า พี่แต่มันแพ้หนักหนูมันออกเป็นแผลในปากหนูด้วยนะ เนี่ย หนูว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาลพญาไทแน่ๆเลย อันนี้ดึกแล้วไกลมากเลย ขอบคุณนะคะที่เคาะหน้าจอทุกคนฝากเคาะหน้าจอให้หน่อย มัดผมให้ดูหน่อยค่ะอ้าว พอมัดก็บอกให้ปล่อยพอปล่อยก็บอกให้มัด <laughs> ค่อยเมื่อยละเดเนี่ยไม่สบายเนี่ยปวดหัวเนี่ยก็เลยไม่ได้มัดมันหนักอ่ะก็เลยปล่อย พอมัดก็บอกให้ปล่อยพอปล่อยก็บอกให้มัด อหย่างกับลูก บอกเขาให้แล้วขอบคุณนะคะทุกคนฝากเคาะหน้าจอให้หน่อย พี่นี้มีคนบอกไม่ชอบภาษาบ้านหนูด้วยอ่ะ มีคนบอกไม่ชอบเขมรบ้านหนูด้วย อีสานคือพินิเลย บอกอีสานคือพินิเลย บ่มักเขมรแม่นบ่ คนอีสาน คนอีสานบ่มักเขมร <laughs> ทุเรียนหนักเอาเรื่อง แพ้ทุเรียน อยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่ศรีสะเกษค่ะ แพ้ทุเรียนเหมือนมันหอบยังไงไม่รู้ ไม่ใช่จะได้ไปหาหมอตอน ดึกแล้วเนี่ย อ๋ออายุเท่าไหร่อ่ะอายุ29ค่ะ ทุกคนฝากเคาะหน้าจอให้หน่อย เคาะหน้าจอให้หน่อย กลับมาหนู ก็กินทุเรียนอ่ะ กลับมาจากทำงานอ่ะ ถ้ากินหมดนั่นหนูตายแน่ๆเลยเนี่ย นอนนอนพี่นอนไม่ได้แล้วน่าจะไปหาหมอละ <laughs> ต้องขับรถไปต้องไกลอีกนะเนี่ยทุกคน จะเที่ยงคืนแล้วน้องสาวจะเลิกงานแล้ว เป็นไรแพ้ทุเรียน <laughs> แพ้ทุเรียนอ่ะ สงสัยอยากเจอของเขมรคน ที่ไม่ชอบเขมรหน้าเลี้ยง <laughs> ไม่ชอบฟังหรือเปล่าเขาไม่ชอบหรอก ไม่ชอบเวลาเราพูดหรือเปล่าเขาฟังไม่ออกหรือเปล่า ก็ไม่อยากฟังก็ไม่ต้องเข้ามาดูเนาะ เฮ้ยเมื่อยน้ำคน ไม่ชอบฟัง แล้วก็ไม่อธิบายด้วยนะไม่ชอบอะไรไม่เข้าใจ หนูกลับมาจากทำงานหนูก็กินทุเรียนอะ น่าจะแพ้ทุเรียน แน่นหน้าอก